สวัสดีครับจะเป็นร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น macbook pro นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ เครื่องประมาณปี สิบหก สิบเจ็ด นะครับผมเนี่ยเครื่องนี้ลูกค้านำเข้ามาในการเครื่องนะครับ เปิดไม่ติดนะครับผมอ่าใช้งานสักพักแล้วเครื่องมีอาการดับนะครับ ก็แล้วพอเปิดขึ้น เปิดเครื่องอีกทีนึงเครื่องไม่ติดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับลองแกะเครื่องทำการเช็คดูพบว่าเป็นตัวเมนบอร์ดนะครับ เป็นเมนบอร์ดที่เกิดความเสียหายนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดอะไรนะครับ หน้าตาบอร์ดของเครื่องนี้ก็แบบนี้เลยนะครับผม โมเดลบอร์ดจะเป็น แปดสองศูนย์ นะครับ ศูนย์ศูนย์แปดสี่ศูนย์ เอ นะครับ ส่วนรหัสบอร์ดเนี่ยก็จะอยู่ ตรงนี้ นะครับ นี่ อันนี้เป็นโมเดลบอร์ดนะครับ โมเดลตรงกันเลย เครื่องนี้นะครับช็อตในส่วนของตัวลาย พี พี Bus นะครับผมลาย พี พี Bus จี ดี Hot เนี่ยช็อตอยู่โดยการวัดที่ตัว ตัวตัวฟิวส์ตัวนี้ก็ได้นะครับ ฟิวส์นี้จะเป็นฟิวส์แบตระหว่างระบบชาร์จนะครับ ก็ตัวนี้มันโหลดอยู่นะครับ ได้ทำการซ่อมในลายนี้ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุด สามโวลต์ห้าโวลต์นะครับ ชิปสามโวลต์ห้าโวลต์ด้วยนะครับ มันช็อตไปถึงตัวชิปตัวนั้นทำให้ตัวสามโวลต์เนี่ยไม่ออก หลังจากที่แก้ไขในส่วนของ พี พี Bus ไปแล้วนะครับผมนะ ชิปหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือตัวชิปสามโวลต์ห้าโวลต์นะครับผม ก็ตัวนี้ก็ซ่อมผ่านใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับ ฟังก์ชันการปรับลดแสงนะครับ ปรับลดเสียงนะครับผม หรือว่าการจะเข้าใช้ Wi-Fi นะครับ ใช้ Wi-Fi หรือว่าเปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ใช้งานท่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่เจอปัญหาการตัดดับหรือว่าแบตลดเร็วนะครับผม ตัวนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับ จบงานนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่มีเครื่อง macbook นะครับ อาการเปิดไม่ติด เปิดติดไม่ขึ้นภาพ หรือต้องการจะเปลี่ยนอะไรนะ ก็สามารถส่งทางร้าน Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ สามารถเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วก็แอดไลน์พูดคุยพูดคุยกันได้นะครับ สอบถามรายละเอียดจองคิวนะครับผมก็ตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าไปใช้บริการทุกสาขาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ